Tewnew Channel
ออนิวดูอะไรอะครับออนิวดูกระต่าย นู่นค่ะกระต่ายเฮ้ยกระต่าย มาป้ามาป้ามายังมายัง
ยัง
ไหนดูสิ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น ออนิวเห็นกระต่ายครับ เฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้ว เฮ้ยบินเอ้ยเอ้ยมาแล้วลูก เดี๋ยวกระต่ายก็มาอีก
หน่อยอยากไปดูกระต่าย
นี่แหละรอตรงนี้เดี๋ยวก็มาอีกค่ะ ก็มาอีก
นะคะเดี๋ยวก็มาแล้ว
ใช่ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มา
ไม่เอาของตัวเยอะ
มันตกใจหนูปะลูกโอ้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  กระต่ายน้อย
มันคืออะไรอ่ะ
หูครับ
เฮ้ยจ้า
พี่เมย์นั่งลงค่ะเดี๋ยวมันจะวิ่ง
มันมาแล้ว
นั่งหนูนุ่งรูปดีๆรูปดีๆ
ตัวสั่นเท่าเลยพี่
รูปดี ตัวสั่น นี่น้องจับกระต่ายจับค่อยๆนะคะคุณ น้องดูกระต่ายไงลูก ตัวสั่นเอาพี่เทียวก็ไปดูกับน้องได้ครับ ไปสิ ฮะ ไม่เอา อันนี้ต้องอย่าเสียงดังนะไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว กระต่ายน่ารักไหมอยากได้ไหมคะ
อย่าไล่นะลูกอย่าไล่อย่าไล่
มานี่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 
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
อย่ากระโดดหนูแหละอย่าเดินเดี๋ยวมันจะวิ่งหนี หรือนั่งเฉยๆค่ะคุณ นั่งลง
มันยังมันตื่นมันไม่
ตกใจลูกตกใจเดี๋ยวเขาก็มานั่งลงอันนี้เดี๋ยวเขาก็วิ่งมา
มันอยู่ในกลางนู้นเหรอ มันออกมาตัวนึงเดียวเดียวใน
นั่งลง เดี๋ยวก็มาค่ะ
นี่ค่ะมัน
น่าจะมาแล้วจะมาแล้วนั่น
ไปแล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าว
หลบหลบแม่ไปแล้วนู่นละ
ไปอีกละ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว